สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ คนเพชร Go to fishing วันนี้เรามากันที่เดิมนะ ที่หมายเดิม แต่ตอนนี้น้ำขึ้นเยอะมากเลย แล้วก็คุณคือน้ำปลามาเยอะเลย แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะตกหน้าดินก่อนนะ แต่ก็ตกหน้าดิน เพราะเดี๋ยวพอดีให้พี่คนหนึ่งเขาไปขุดไส้เดือนอยู่ ก็เดี๋ยวเข้ามา ยังไงแล้วก็อันดับแรกก็ฝากกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ จะได้มีหาหมายเด็ดๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมอยู่เรื่อยๆ โอเคครับ ไปลงเหยื่อชุดแรกกันดีฟ่าเดี๋ยวผมจะตีไปตรงแต่ก่อนเนี้ยตรงนั้นอ่ะ มันจะเป็นกอต้นอะไรนะ ต้นจามจุลีหรือว่าต้นอะไรสักอย่าง เป็นผักตบเยอะมากเลยตรงเนี้ยนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะตีขึ้นไปทางเหนือขึ้นไปหน่อยหนึ่ง แต่ก่อน เพราะว่าตอนนี้น้ำมันขึ้น น้ำมันมาเยอะเลย มันเกือบถึงข้างบนนี่เลย โอเคครับ ไปดูกัน
โอ้เจอสาม
โอเคครับ ชุดแรก แล้วก็ลงเรียบร้อยแล้ว <coughs> ก็เดี๋ยวมาคอยดูกัน ลงได้เปล่าต้องลงช่วงโน้นนะ
ไม่เป็นไรพี่
นี่ลองไอ้นี่ ลองลำดูก่อน โอ้โหกี้เพียงไปตรงนี้ไม่มีผักตบเลยผักตบหมายดูนะเต็มเลย ตอนนี้ก็ได้ไส้เดือนมาแล้ว นี่ครับ คนไปขุดไส้เดือนมา
สวัสดีครับ
ก็เขามีช่องเป็นของตัวเองแล้วนะยังไงแล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ช่องแย้ฟิชชิ่งเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้
ครับ
ลงหน้าช่องไว้ให้ดู ก็ยังไงแล้วก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปติดตามได้ ก็เพิ่งจะเริ่มลงคลิปได้
ขอบคุณมากครับ
คลิปหนึ่ง
คลิปเดียว ยังไม่ได้ทำเลย
<laughs> ลงคลิปเดียว ก็อย่างไงแล้วก็เพื่อนๆก็ เข้าไปดูได้ไปติดตามชมกันได้ โอเคครับ เดี๋ยวมาเราดูกัน น้ำมันพามา
อารมณ์ก็มีเลยงั้นนะ
โอเค
เดี๋ยวมันพายไปนี่แหละ
ทำเหมือนวิ่งดิ
พายมีนะนี่ตรงมาแล้ว โถมาเลย อ๋อ ใส่นั่นไปนั่นนะ
น้ำผา ผมว่าน้ำแรง เริ่มจะมืดแล้วนะเพื่อนๆ ตอนนี้ไม่มีตอด เงียบเลยสงสัยจะน้ำมาอยู่ แต่ว่าผมก็ยังลงตะกร้อหน้าดินอยู่ส่วนพี่แย้แกเมื่อกี้แกบอกว่าเขาลงไส้เดือนนะแต่ว่าก็ยังเงียบอยู่เหมือนกัน ก็ยังไงแล้วคลิปนี้ก็ ฝาก เป็นกำลังใจด้วยนะครับอาจจะแห้วหรือว่ายังไงก็ เดี๋ยวต้องคอยดูกันเงียบเลยเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ผมก็ย้ายมาตรงนี้นะแล้วก็เปลี่ยนเป็น ใส่ไส้เดือน
โอ้โห
ขนาดเปลี่ยนมาตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วก็ยังเงียบเหมือนเดิมแต่ว่าน้ำข้างล่างไหลแรงมาก มีผักตบมาด้วย
โอ้โห โดนแล้วใครจะโดนบ้างเนี่ย
อะไรมานั่น
โอ้ มีผักตบมาด้วยก็แต่ละคนก็นั่ง หมดแล้วเล่นเกมกันหมดแล้ว <laughs> นั่งเล่นเกมกันหมดแล้ว ไม่มีเสียงตอดบ้างเลยเงียบกริบ แต่น้ำข้างล่างค่อนข้างจะไหลแรงนะค่อนข้างจะไหลแรง ก็เดี๋ยวก็อาจจะดูอีกสักพักหนึ่งก็ถ้าอย่างไงก็ ภาวนาแล้วกันนะเพื่อนๆปลาอยู่ใต้น้ำทำยังไงได้ เราไม่รู้ว่ามันจะกินหรือไม่กิน ก็ภาวนา ขอให้ได้ตัวมาโชว์เพื่อนๆ กันแล้วกัน โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็น่าจะ ได้เวลา เหมาะสมแก่เวลาแล้ว ก็มืดพอสมควรก็เห็นว่าฝนฟ้าก็จะเริ่มตกอีก ก็วันนี้ก็น่าจะแห้วไม่น่าจะแล้วครับกระชังยังไม่เปียกเลย ก็แห้วเลยแล้วครับ ก็ ยังไงก็แล้วก็ขอกำลังใจเพื่อนๆด้วยแล้วกัน ก็ถ้าชอบคลิปก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเลยนะคือจะพยายามหาปลาให้ได้เพื่อมาให้เพื่อนๆได้ดูว่าหมายตรงไหนตรงไหนโอเคมีไหมมีไหม อะไรเงี้ย ก็วันนี้เห็นน้ำมัน แดงๆก็เลยแต่เนี้ยน้ำมันเพิ่งมาด้วยก็เลยไม่รู้ว่า จะยังไงแล้วน้ำก็แรง สำหรับวันนี้ก็ ขอตัว กลับกรอนดีฟา สวัสดีครับ พี่แย้ก็ยังนั่งอยู่ยังอยู่เป็นเพื่อน ก็ยังอยู่ด้วยกันแต่ว่าก็เดี๋ยวก็จะกลับด้วยกัน ก็ยังไงแล้วก็ฝากช่องด้วยของ แย้ฟิชชิ่งยังไงแล้วเดี๋ยวผมลงให้อีกทีหนึ่ง โอเคครับเพื่อนๆสวัสดีครับ